สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ โอ้โห วันนี้พี่เลมาแปลกมาก วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เรียกว่าดงดีกว่านะครับ ดงแคคตัสนะฮะ อ่า วันนี้มาพบกับเจ้าของสวนเลยนะครับ เจ้าของสวนชื่อพี่โก้นะครับ พี่โก้สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า พี่โก้เป็นคนโชคชัย
คนพิมาย
เอาคนพิมาย
<laughs> แต่แต่มาทำโรงงานพลาสติกที่นี่
อ๋อโรงงานพลาสติกนี
ครับ มาเปิดรับซื้อพลาสติกที่โชคชัย
่ นี่เนาะรับซื้อพลาสติกที่โชคชัย แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงถึงมาเพาะแคคตัสครับ เกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
ช่วง
ช่วงโควิด
ช่วงโควิด
<laughs> โควิดมางาน
ซีซั่นไหน ซีซั่นแรกหรือซีซั่นสอง
ซีซั่นแรกเลยครับ
อ๋อซีซั่นแรก โอ
ทีนี้พอ้งานมัน drop ๆก็เลยหลานก็เลยแนะนำให้ลองเอามาปลูกดู
หลานที่ว่าอยู่พิมายเนาะอ่า
ใช่ใช่
เดี๋ยว
พอมาทดลองปลูกก็เลยชอบ
เลยชอบเลย
เลยชอบเลยก็ขยายไป
อืม เดี๋ยวคงมีโอกาสไปสวนพี่ไม้แต่ว่าวันนี้มาสวนโลตัส เอ่อ แคสตัส เอ่อ มาสวนแคสตัสของ เอ่อ พี่พี่โก้นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดวิธีการเพาะหรืออยาก เอ่อ มีไว้เลี้ยงนะฮะ เดี๋ยวพี่เลขึ้นขึ้นหน้าเพจไว้ให้นะ ติดต่อพี่โก้ได้ พี่โก้มือใหม่อย่างผมเลย ไม่รู้เรื่องแคสตัสเลยมีอะไรอยากแนะนำไหมครับว่าว่าควรศึกษาหรือควรเล่นตัวไหนยังไง
อ่าก็คือหลักง่ายๆ
อ่ะ
แห้งไม่ตาย แต่ถ้าแฉะเน่าตาย
แห้งไม่ตาย แฉะเน่าตาย
<laughs> สำหรับแคคตัสครับ
อืม
มีมีแค่นี้แหละ
โอ้โห นี่คืออุปกรณ์นะพี่เนาะ
ใช่
อุปกรณ์ที่เอ่อเอาเป็นออฟฟิศย่อย
อย่าง อย่างเงี้ย ผมถอนทิ้งไว้ประมาณประมาณสองเดือนได้ละ
สองเดือน
แม่ตายครับ
เพราะอะไรมันถึงไม่ตาย มัน
ก็คือมันแห้งอย่างนี้มันไม่ตายเห็นไหมพอเราถอนไว้นานๆรากมันจะเริ่มเดิน
อ๋อ
แค่นี้เราเราปุ๊บ
โอ้ โห
พอเราไปปลูกปุ๊บเราแค่วางไว้บนดินอย่างนี้แหละ
อันนี้ดินเหรอพี่
อันนี้ดินญี่ปุ่นโรยหน้ามันมันมันจะมีดินอีกอีกอันหนึ่ง
ดินญี่ปุ่นโรย อ่าอ่าอ่า
ดินที่ผมผสมไว้ปลูก
แต่เขาอยู่อย่างนี้ได้
อยู่ได้อยู่โดยที่ไม่มีดินก็ได้ แต่แต่เขาจะไม่โต
อืม แต่เขาจะไม่ต้อง
เนี่ยคือคือดินที่เราผสมไว้เนี่ย
อ๋อ โอเค โอเค
ใช่ครับ
จะมีสูตรของเขาอยู่ เป็นสูตรดินนะครับ
อันอันสูตรดินอันนี้สูตรเราเลยเราทำใช้เองครับ
โอเค โอเค โอ้โห นี่จาก เอ่อ โควิดว่างๆ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เพื่อนๆ ดูฮะ
มะพร้าวทะเลทรายบ้างนะ
อ๋อความชอบ
เลี้ยงง่าย
ความชอบของ
แต่บางคนก็ว่าเอาไปเลี้ยงปุ๊บตาย
อือฮึ ต้องมือเบาเนาะมือเบามือเย็น
คือคือไม่ใช่ครับพวก รู้สึกสึกว่ามันเหมือนกับไม้ไม้สำหรับคนขี้เกียจนะเลี้ยง
อ๋อ
แคคตัสต้องขี้เกียจรดน้ำถึงจะสวย
จริง
ถ้ารดน้ำบ่อยๆเน่าตายครับ
จริง จริงครับ
นั่นแหละ
ถ้าพวกเลี้ยงฟิโลมาเลี้ยงแคคตัสไม่ได้ เพราะฟิโลมันมือหนักรดน้ำ
เออต้องน้ำใช่ไหม ต้นแม่มันอยู่ฝั่งนู้น
อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่นะ
กีบกระทง
กีบกระทง
ครับ
อืม นี่คือวิธีการเลี้ยงเนาะพี่เนาะเลี้ยงแยกแยกออกมา โอ้โหอลังการ โอ้ อะอยากแนะนำตัวไหนอีกครับ
เนี่ยก็
นักเล่นมือใหม่
จะมีเนี่ยต้นกีบกระทง
หรือ กีบกระทง
มันมันมันจะเหมือนกับกระทงที่เรานั่นแหละ
ที่อ๋อ
มีกีบนี่นะก็เลยตั้งชื่อเป็นกีบกระทงมา
มันเป็นพันธุ์ของไทยไหมพี่หรือว่าหรือว่าพันธุ์ของเมืองนอก
ก็ส่วนมากจะเป็นไม้เมืองนอกทั้งนั้นนะครับ
อืมอืมฮึอืมฮึ
แต่ก็นำมาในไทยนานแล้วนะ อันนี้ก็คือ ที่เราผสม ผสมไว้ทำฝักจะเอาเมล็ดไปเพาะต่อ
อ่าพูดง่ายๆว่าเป็นแม่พันธุ์
ใช่ใช่ใช่คือเอาเอามาทำเป็นแม่พันธุ์น่ะเนาะ
ใช่ไหมเป็นแม่พันธุ์อ๋อ อืมอืม
เนี่ยพอมีดอกนี้แหละดอกบานเนี้ย
อืมฮึ
ดอกบานปุ๊บมันมันจะมี ที่เราผสมเนาะมันจะมีข้างในเป็นเกสรตัวเมียเนาะ
อืมอืม
เกสรตัวผู้มันจะอยู่ข้างในนี้แต่เราจะไม่ใช้ต้นเดียวกันผสม
ครับพี่ อืม
เราจะใช้อีกต้นหนึ่งถ้าเราจะทำเป็น แอล บี แท้เราก็เอา เกสร แอล บี อีกต้นหนึ่งมาผสมใส่กันเนี่ย
แอล บี นี่เป็นชื่อพันธุ์มันนี่พี่เป็นชื่อพันธุ์อ๋อมันผสมข้ามสายพันธุ์ได้ใช่ไหมแต่แค่ให้มันอยู่ใน
ใช่ใช่ใช่ แอลบีกับยิมโนผสมข้ามได้ทีเล็กก็ผสมข้ามกันได้อย่างเงี้ยน่ะมันแตกแยกมัน
ข้ามได้
คล้ายๆตระกูลเดียวกันนั่นแหละ
อือฮึไอ้ที่เขาเรียกว่าบิดบิดต้นไม้ใช่ไหมบิดผสมกัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วมีลูกผสมอันไหนที่ที่ที่พี่บิดออกมาแล้วได้เป็นลูกไม้ไหมมี
นี่นี่อย่าง
อ่า
อย่างเงี้ย แอล บี แท้ผสมกับผสมกับพวกยิมโนด่างมันจะออกมาแบบเป็น แอล บี ไฮบริดอันนี้ลักษณะมันมาทางทางแม่เนาะ
อืม ครับ
สมมติเราเอาเอาแม่เป็น แอล บี แท้
อืม
ตั้งแม่แล้วเอาด่างมาผสมลูกออกมามันก็จะไปทางแม่เยอะ ถ้าต้องการให้เหมือนทางไหนก็คือเอาทางนั้นถือฝัก
อืม อ๋อ
ครับประมาณนี้แหละ
ถือฝากถือฝากก็คือเป็นแม่ใช่ไหมเขาเรียกเป็นแม่ใช่ไหม
ใช่ประมาณนี้นะ ใช่ใช่
โอเคโอเค
เราก็หาอีกต้นจะเอาต้นนี้ก็ได้ถ้ามีมีดอกเอาตัวผู้มาผสมกับเขาเนี่ย
อือฮะอือฮะ
ให้เขาถือฝักไว้แล้วก็เพาะมันมันจะมีส่วนที่เหมือนเหมือนต้นแม่น่ะเปอร์เซ็นต์มันจะเยอะกว่าไง
อืมอืม เอาเงี้ยเดี๋ยวผมถามใหม่ถ้าสมมุติผมต้องการฟอร์มต้องการฟอร์มเนี่ยจุดเด่นจุดเด่นในการสร้างฟอร์มเนี่ยพ่อหรือแม่
ก็คือจุดเด่นก็คือต้องแม่เนี่ย
อ๋อต้องแม่แล้วถ้าผมแล้วผมต้องการสีล่ะ
ครับ ถือฝัก
สี
สีสีก็ก็คือทั้งพ่อทั้งแม่แต่แต่แต่มันจะมี
ทั้งพ่อทั้งแม่
มีอีกแบบหนึ่งแต่ละตัวมันมันอยู่ที่เราต้องทดลองอ่ะ
อ่าฮะ อ๋อต้องทดลอง
ใช่บางทีบางทีเราทดลองมาปุ๊บผสมกันปุ๊บ
อ่าอ่า
มีเมล็ดออกมาเราเอาไปเพาะเพาะงอกปุ๊บแล้วมันยุบตายก็มี
อ๋อ
มันอยู่อยู่ที่ว่า ที่ว่าแสดงว่าพ่อแม่พันธุ์คู่นี้เข้ากันไม่ได้แล้วผสมกันไม่ได้มันจะตาย
ครับ อ๋อ ลอง คือลองผิดลองถูกได้
ใช่มันต้องลองผิดลองถูกได้ครับ
ก็เลยเป็นเสน่ห์ของไม้ด้วยนะพี่เนาะ
ว่าไม่ ใช่ใช่ใช่
<laughs> โอเค
นี่แหละ
เมื่อกี้เห็นพี่โจพูดเรื่องเออพี่โก้พูดเรื่องเรื่องราคา เป็นยังไงฮะราคามันมันเพิ่งมาเบาๆช่วงปีที่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เมื่อเมื่อปีที่แล้วยังดีอยู่เพิ่งเพิ่งจะมาเบาปีนี้แหละ
ปีนี้
ใช่
แต่เห็นว่าก็ยังมีบางตัวที่
ใช่ถ้าถ้าไม้สวยก็ไม้สวยก็ยังออกเรื่อยๆครับ
ที่ปล่อยได้อยู่ ตัวไหนบ้างครับอ่ะขอแนะนำหน่อยตอนนี้ที่เขานิยมที่เขาเล่นอยู่
ตอน
ตอนนี้
ตอนนี้ที่เล่นเล่นก็คือพวกพวกไม้ด่างนี่แหละ
อ๋อตัวนี้ตัวนี้
แต่ก็คือ คือด่างต้องมีฟอร์มสวยๆนะเนาะ อย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าขายก็คือน่าจะออกเรื่อยๆถ้าเราไม่ตั้งราคาสูงเกินไปนะนะ
อ่าฮะ อือฮึ อ
ครับ
ืมแล้วถ้าเพื่อนๆสนใจอยากได้แล้วครับติดต่อเอ่อพี่โก้ได้ที่เบอร์
อ่ามัน
เบอร์อะไร
มันมีเพจอยู่ครับ
อ๋อมีเพจอ่า
ใช่ พี เอส Cactus นะ
ครับ
พี เอส Cactus โชคชัยครับ
ครับผมอ่าเดี๋ยวผมขึ้นเป็นภาพให้ด้วยอ่าเดี๋ยวเราแลกแลกเอ่อแลกไลน์กันไว้โอเค
อ่าครับ ครับ
อย่างเจเลเนี่ยไม่ได้มีความรู้เรื่องแคคตัสสมมุตินะผมหลงเข้ามา อันดับแรกที่ผมจะนี่เลยผมเห็นต้นเนี้ยเด่นเลยอันนี้มันชื่ออะไรพี่นี่ต้นนี้
เออเดี๋ยวนะ
<laughs> มัน มันดูแบบหนึ่งอ่ะผมว่าเป็นคนกลัวหนามแต่สภาพที่ผมเห็นต้นเนี้ยมันดูแบบนุ่มนิ่มอ่ะ
อืม
มันดูสบายตาน่ะ
เดี๋ยวนะแล้วดอกเขาจะสวยมาก
ใช่ไหม
เอ้ย เอ้ย
เออ
ทุกอันเนี่ยอะไรวะ
เออเรนโบว์เรนโบว์เรนโบว์
เรนโบว์เรนโบว์ สมอง
อ่ะผมถามหน่อยไซส์นี้ไซส์นี้ราคาอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ถ้าซื้อเนี่ย
โอ้ เอ้ยไอตัวเรนโบว์ผมไม่เคยขายนะแต่แต่
อ๋อเหรอครับ
แพงอยู่นะไซส์เนี้ยต้น
ต้นเล็กๆเนี่ยมันต้น
ประมาณ
เล็กๆต้นเล็กเท่านิ้วก้อยก็ร้อยหนึ่งแล้วอะ
อ่าฮะ
ร้อยหนึ่ง
อ่ะเท่าเนี้ยร้อย
อ่าฮะ
แต่ถ้าขนาดนี้ก็แพงพอสมควรครับ
หนึ่ง อืม
เผื่อเพื่อนๆสนใจ
พี่เลี้ยงมาประมาณสองปีได้เท่านี้แหละไม่มียังไม่มีดอกเลย
อ๋อ
คือคือถ้า
ครับ
ถ้าประเภทเรนโบว์นะถ้าเราไปเจอต้นใหญ่ๆเงี้ย
อืม
ถ้าเขาขายถูกๆอ่ะ
ถ้าถ้าเจอในกลุ่มถ้าเขาขายถูกๆร้อยหรือร้อยห้าสิบ
ซื้อเลยเพราะว่าต้นเล็ก
ให้ซื้อเลย
ไม่ใช่ว่าซื้อเลย
ร้อยหนึ่งเท่านี้
ให้ซื้อเลย
ไม่ใช่ว่าให้ซื้อเลยให้ระวังไว้ว่าจะเป็นพวกมิจฉาชีพ
เออ อ๋อ อ๋อโอเค
มากกว่าครับเรนโบว์เพราะว่า
จริง
ราคาปกติมันจะไม่ถูกขนาดนั้น
มัน
ครับ
ไงถ้าใหญ่ๆมันแพง
แพงมัน มันกว่ามันจะโต
ครับ
อืมฮึอืมฮึ
มันโตช้า
กว่าจะเลี้ยงได้แบบนี้ก็ต้องแดดพอสมควรถ้าไม่แดดก็
อืมฮึ อย่างไซส์นี้
สีก็ไม่ออก
เราเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์เหรอครับอย่างนี้
ใช่ ใช่คือเลี้ยงไว้ดูครับพวกนี้
อ๋อ
ส่วนมากผมไม่ได้ทำไง
อืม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 
ทีนี้ไปเจอเห็นเอ๊ะมันสวยดีก็เลยซื้อเขาเข้ามาเลี้ยงเลี้ยงดูเฉยๆนี่แหละ
อ๋ออ๋อโอเค
ซื้อมาต้นละร้อยเท่านี้
อ๋อฮะแล้วเรามาเลี้ยงเนาะ
ตัวเล็กๆครับ
ผมนึกออกแล้วมันเหมือนประมาณว่าอย่างสวนเนี่ยคือเราจะขายในส่วนที่ทำจำนวนได้แล้ว
ใช่
ใช่
เนาะเนาะส่วนตัวไหนหลักๆเราอาจ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วมันไม่รู้จะทำนอกจากเอาไปกราฟเนาะกราฟแล้วมันถึงจะแตกหน่อเนาะแต่ก็ไม่อยากให้ให้
จะยังขยายไปก่อน อ่าฮะ
อย่าง
เอาไปกราฟไงมันเสียรูปทรง
อื
อย่างพวกนี้เนาะ
ม
ประเภท แผงคอม้าเขาเรียกแผงคอม้าเนาะ ประเภทนี้ผมก็จะสั่งเม็ดที่เขาเขาเอาเม็ดจากนอกนะมาขายแล้วเราก็มาเพาะ
อืม อืมฮึอืมฮึ
มาเพาะแล้วก็มาแยก ไม้ตัวนี้ค่อนข้างจะมีราคา
อืม
เพราะว่าที่ที่เขาขายตำงานกันต้นประมาณนี้ก็อยู่ที่ประมาณพันสอง
โอ
ค้รับ ราคาจะไม่ต่ำกว่านี้
อือฮึ อันนี้คือพันธุ์เดียวกันแค่ต่างไซส์หรือเปล่า
ใช่มันมันมันจะเป็นโค้ดนะ อันอันนี้กับไอ้ตัวนี้มันก็ เป็นอยู่ในตระกูลแผงคอม้าเหมือนกันแต่มันคนคนละชนิด
อ๋อคือแบ่งแยกย่อยไปอีก
แค่นั้นเองครับใช่มันแบ่งแยกย่อยไปอีกอ่ะ
โอเคผมเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วอย่างเช่นช่องช่องความห่างต่างกันละ
เห็นไหม ใช่แม้ช่องนะใช่หนาม
อ่านี่ห่างนี่ทีอ๋อ
หนามต่าง อันนี้หนามขาวพวกนี้หนามทองเนี่ยนะมัน
อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคโอเค
จะมีความแตกต่าง
คือ คือถ้าดูเผินๆเนี่ยมันเหมือนอ่าแต่แต่พอมาเจาะรายละเอียดอ๋อโอเคอันนี้มันมีช่องสับวางอ่าอันนี้จะดูแบบ
ใช่ใช่เหมือนกัน ใช่ครับ นี่ยิ่งยิ่งยิ่งถ้าต้นเล็กปุ๊บจะเหมือนกันเลยไหมนะ
ทีหน่อย อื
ฮะ
มอืมอืม
อิชินอฟ อันนั้นอิชินอฟ
อืม
อันนี้ราคาจะจะไม่แพง
อืมอืมอืม
แต่ตอนเล็กๆมันจะเหมือนกันมาก
โหตื่นตาตื่นใจ เยอะมาก
เขาเขาเรียกว่าเวลามันมาน่ะเนาะ
เอ อืมอืมเวลากระแสมันมา
พอเวลาพอ เวลากระแสมันมาเนี่ย
อ๋อ
แป๊บเดียว
ใช่ใช่มันเหมือน
คือทำเงินได้เยอะมากเลยแหละ
คือเราเรียนรู้จากเหตุการณ์ที่ผ่านมา
ใช่
ผมส่วนหนึ่งผมได้ผมได้เอ่อ ประสบการณ์จากคนทำบอนสี บอนสีซึ่งสมัยก่อนราคาก่อนหน้านี้มันไม่แพงเนาะมันร้อยสองร้อย
ใช่ใช่ใช่
แต่เขาต้องอดทนอยู่กับราคาไอ้สิบบาทหรือร้อยสองร้อยมา
ใช่ ใช่
จนวันหนึ่งพอมันพีคมา
เดี๋ยวมันก็พลิกมาคือมันมันต้องวนลูปมาอยู่แล้วเนี่ยสักวันหนึ่งอ่ะ
โอ้ จริง เขาเรียกว่าเหมือนเป็นรางวัลแห่งการรอคอยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้โหถึงเวลาเทขายก็นั่นแหละครับได้บ้านได้รถกันเลยทีเดียวเชียว
ใช่ใช่
โอโอเควันนี้ก็ได้ความรู้เนาะถือว่ามาแลกเปลี่ยนความรู้กับเอ่อพี่โก้ด้วยนะครับ อ่า
ทำไม
เดี๋ยว หมายถึงว่าไม้ที่ทำยาก
ใช่ อันนี้คือลูกเดดีมซึ่งซึ่งในตลาดก็มีน้อยอยู่แล้ว
ๆอืม
มันมันยังไม่เยอะ
อืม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 
แต่แต่คือไม้เมล็ดน่ะเราทำให้มันเหมือนเป็นพวกพวกไม้กราฟที่มันไร้หนามน่ะมันจะมีราคาไง
ครับ อืม
ต้นหนึ่งก็เป็นพันนะ
โอ้โห ต้นหนึ่งก็เป็นพันเลยอุ๊ยอันนี้ต้นอะไรพี่
ด่าง <laughs> มะพร้าวด่างครับ
เออ มะพร้าวด่างโอ้โหนั่นเด็นั่นเด็
มันก็มี
เห็นด่างแล้วผมจะสะดุ้งเรื่อย
เออใช่ไหม มะพร้าวมันก็มีด่าง
ๆเออ
ที่จริงถ้าในกลุ่มเอดอททีเนียนะถ้ามันมันด่างมันก็ ราคาก็แรงนะเนี่ยจะยากมาก
อืมมะพร้าวทะเลทรายด่างด่างด้วยใช่ไหมพี่ด่างโอ้โห
อันนี้ด่างครับ
ยังไงล่ะเขาเอาใจยากยังไงครับมันมันมันต้องดูแลยังไงพิเศษ
มัน คือนี้ถ้าเราเราดูแลน่ะ ส่วนมากต้องปลูกแบบทิ้ง
โอ้ปลูกแบบทิ้งทิ้ง
ๆใช่ถ้าดูแลมากเนี่ยเน่าตายเลยยิ่งกว่าแคคตัสอีกนะครับ
อืม อืม ไอ้พวกนี้แสดงว่าทนแล้งสุดๆนะพี่เนาะ
ทนทน
ทนแล้งทนแล้ง
ผมเคย
ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่โก้มากๆเลยนะครับที่อนุญาตให้เข้าไปถ่ายทำในสวนทั้งๆที่ไม่ได้นัดหมายนะครับขอบคุณขอบคุณมากๆเลยบ๊ายบายสวัสดีครับ